อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรป ลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาขายดาร์วิน นูนเยส กองหน้าดาวดังชาวอุรุกวัย โดยเล็งดึงมากุส ตูราม หัวหอกอินเตอร์มิลานมาแทน พร้อมกับมองอเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวดังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกราย จากการรายงานของทีมทอล์ก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หวังทำเงินจากการขายโจชัว เซิร์กซี หัวหอกชาวดัตช์ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากยูเวนตุส เพื่อเอาเงินมาซื้อวิกตอร์ โยเคเรส ดาวยิงทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอน จากการรายงานของ ตุโตยูเว่ ออฟฟิเชียล เชลซีดึงกาเบรียล สโลนีนา ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวอเมริกัน กลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์ลี่ คริสตัล พาเลซ อาจพิจารณาทำเงินจากการขายไทลิก มิเชล แบ็กซ้ายคนเก่งในเดือนนี้ ก่อนที่สัญญาของนักเตะจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาลนี้ จากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ยินดีขายไทโว อโวนิยี่ กองหน้าร่างใหญ่ชาวไนจีเรียในเดือนนี้ หากสามารถหาคนที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกันมาแทนที่ได้ จากการรายงานของ เดลี่เมล บาร์เซโลน่าอาจจะเดินเรื่องขอยืมตัว คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู กองหน้าชาวฝรั่งเศสของเชลซีมาใช้งาน ถ้าหากไม่สามารถลงทะเบียนดานี่โอโม ลงเล่นเกมลีกช่วงครึ่งซีซั่นหลังได้ จากการรายงานของ คอร์ทออฟไซด์ ดานี่โอโม กำลังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์กแมง อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ จากการรายงานของ เดอะมิเรอร์ และมุนโดเดปอร์ติโว เซบาสเตียน อัลแล กองหน้าดาวดังของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ เตรียมยกเลิกสัญญายืมตัวที่เลกาเนส โดยเจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายกลับไปรับใช้ต้นสังกัดเก่าอย่างอูเทค จากการรายงานของฟลอเรียน แพตเทนเบิร์ก กาลาตาซาราย ติดต่อปารีสแซงต์แชร์กแมง เพื่อขอยืมตัวมิลานสคีเนีย เซนเตอร์แบ็กเลือดสโลวาเกียมาใช้งาน โดยตอนนี้กำลังรอการตัดสินใจของตัวนักเตะ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน